สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะวันนี้กบจะพาเพื่อนๆมา ตำซั่วตำมั่วนะคะเพื่อนๆ <laughs> กบมีเครื่องอยู่นะคะฝั่งนี้เป็นกุ้งนะคะกุ้งแช่แข็ง ปลาหมึกแช่แข็งกบไปลวกเรียบร้อยแล้วนะคะกบก็มีแคบหมูอันนี้ผักกาดดองกบได้มาจากร้านไทยนะคะ ผักกาดดองหรือว่าส้มผักนะคะบ้านกบเรียกว่าส้มผัก อันนี้ใบผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถั่วกบจะใส่พริก5 เม็ดวันนี้ ดูเยอะมากเลย <laughs> แล้วก็เส้นขนมจีนมะละกอนะคะเครื่องก็ประมาณนี้นะคะโอเคเราก็จะมีตากล้องของเรานะคะเพราะช่วงนี้ตากล้องของเราไม่ได้ทำงานนะคะก็จะมาช่วยถ่ายอันนี้คือน้ำปูนะคะเพื่อนๆกบใส่แค่นี้เอาค่ะเชิญคุณตากล้องค่ะ มาเลยค่ะ กบก็จะเดี๋ยวกบยกมาตรงนี้หน่อย ตากล้องมองเห็นครกไหมคะ ตากล้องจะอยู่ฝั่งทางไหนดีคะตากล้องอย่าให้เห็นคุณภรรยานะคะตากล้อง เอามา
อย่างนี้
<laughs> ตากล้องนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะคะเห็นคุณภรรยาได้ไงคุณภรรยาไม่พร้อมที่จะออกกล้อง <laughs> อ้าวเดี๋ยวเมียขยับไปให้ที่รัก โอเคหนูก็จะใส่พริก หนูลืมอีกแล้วที่รัก ใส่พริกไป4 เม็ดกบส่วนมากจะไม่ใส่กระเทียมนะคะเพื่อนๆน้อยที่กบจะใส่กระเทียม กบก็จะเอา น้ำปูใส่ ด้วยไปด้วยกันเลย ที่รักมองเห็นไหม โอเค หั่นมะเขือเทศ หนูไม่รู้จะให้ตากล้องไปทางไหนดี ตากล้องไม่ต้องเอาคนตำนะคะ โอ้ยจะแม่นเนาะเอาใหม่เลยตากล้องนี่ทำให้โมโหอีกแล้วบอกว่าอย่าเอาคนตำคนตำ เดี๋ยวไล่ออกจากงานเลยนะตากล้องเธอยิ่งตกงานอยู่นะตากล้องนะ เธอนะตากล้องนะ อยากโดนใช่ไหม โอเคเพื่อนๆกบลืมความจริงต้องใส่ตำต้องตำถั่วไปก่อนนะ กบ จริงๆก็ตำถั่วให้มันแบบ ไม่เป็นไรมะเขือเทศเราไม่กิน จริงๆเนี่ยเขาตำถั่วไปก่อนนะเนี่ย ให้มันแบบกรอบๆให้มันไม่ใช่ให้มันบุบๆหน่อยพูดผิด ไม่เป็นไรเราตำเอง ตำเองกินเอง ไม่เป็นไรค่ะ โอเคกบจะใส่น้ำมะขามเปียก อันนี้ตากล้องเป็นคนเติมน้ำให้ไม่รู้ตากล้องนี่ ใส่น้ำมะขามเปียกไปเลย เปรี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็จะใส่ ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอยู่ที่เดิมนะคะไม่ต้องโยกกับคนตำนะคะตากล้องค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปู ไม่ใช่น้ำปูปูดองพูดผิด ใส่ไปเยอะหน่อยเพิ่มความหวานเพราะผมไม่เติมน้ำตาล ใส่2ช้อน ปลาร้าไปเลย2ช้อน2ช้อนก่อนก็แล้วกันกลัวเค็ม ผมไม่แน่ใจว่า มะนาว เพิ่มความแซ่บ ผมไม่แน่ใจว่า แต่ก็ไม่ต้องย้ายไปย้ายมานะคะเดี๋ยวเพื่อนๆ ของคุณภรรยาจะเวียนหัวนะคะตากล้องค่ะ ขอชิมหน่อย น้ำน้อยอ่ะต้องแบบเยอะๆ แต่ว่า ตำน้ำน้อยไป ต้องเข้มข้นไหมที่รัก ต้องเอาอะไรใส่อีก ต้องมีความเข้มๆนะเอาอะไรที่รัก คอมเมนต์ได้เลย
เข้มหมายความว่าเค็ม
เข้มหมายความว่า สตรองอ่ะมันพ่อต้องใส่ทุกอย่างเยอะ
อ๋อ
เอาอะไรอีกใส่ไหม ปลาร้าไหม
ปลาร้าก็ปลาร้าเนาะ
ปลาร้าแล้วก็มะนาวเนาะที่รัก
Yes ma'am.
เพราะว่ามันต้องสตรองเข้าใจไหมมันต้องรสชาติแบบเข้มข้นอ่ะ เข้มข้นไม่ใช่เค็มนะคะที่รัก ดูมินิทด้วยนะคะที่รัก
อ่าพอดีเลยพอดีเลย
ตัวเองโอเคแล้วใช่ไหม โอเคแล้วทีนี้หนูก็จะใส่ ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆนี่อยู่ในจานของกบ เนี่ยค่ะเพื่อนๆทุกอย่างเลยลงไปพี่ตั้งไม่ต้องโยกกล้องตามใส่นี่ลงไปก่อนเส้นขนมจีน ใส่ลงไปนั่นแหละพวกกบคลุกเขาด้วยกันทีเดียว ใส่เครื่อง กุ้ง กับ ใส่ทุกอย่างไปก่อน มั่วจริงๆเนี่ยเพื่อนๆอันนี้มั่ว มั่วมั่วแน่นอนร้อนไป1,000,000%มั่วแบบมั่วแน่นอนแล้วก็ตำ อะไรเห็นหนูเหรอ อย่าเห็นหนูนะที่รัก น่ากินอ่ะที่รักมันน่ากินมากที่รัก โอเคกบก็จะใส่ขนมจีนลงไปเลยนะเพื่อนๆ ใส่ขนมจีนนะแคบหมูลงไปเลย มั่วจริงๆที่รักเข้าใจคำว่ามั่วไหม
มั่วแล้วแหละเห็นจริงนิดหน่อยมั้ง
ฮะ อะไรนะใส่อะไร
มั่วแล้วแหละเห็นจริงนิดหน่อยมั้ง
ที่รักอย่าเห็นหนูดิ
เออน่ะ
ทำไมต้องเห็นหนูด้วยอ่ะ โอเคกบไม่ตำกบจะคลุกเอาแป๊บนึงที่รัก ทำไมต้องเห็นหนูด้วยอ่ะที่รัก หมอนี้เนาะ ไม่เรื่องได้นอ โอเค พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเอาขนมจีนให้มัน หนูว่าหนูใส่น้ำไปนั่นน้อยไปนะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วน้ำลายแตกแล้ว ที่หนูทำแบบนี้เดี๋ยวให้หนูเส้นมันเข้ากับ ทุกอย่าง โอเค โอเคที่รัก สต็อปก่อนเดี๋ยวหนูเตรียมจาน กินสองคนเนี่ยที่รัก ทำเหมือนกินเยอะมากโอ้โหที่รักทำไมครกมันได้เยอะจริงๆนะดูดิกินสองคนเหรอเนี่ย โอ้น้ำลายไหล เพื่อนๆคงรำคาญช้อนที่อยู่ในครกกวาดกุ้ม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  เอาให้อย่าให้มันเหลืออะไรเลย <laughs> แพงไงให้มันอย่าให้เหลืออะไรเลยสักอย่างเดียวแพงโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ถ่ายให้เพื่อนดูสิว่าน่ากินแค่ไหนที่รัก มาหนูจะถ่าย
อืมไป
โอ้น่ากินมาก ตำซั่วของกบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตำซั่วตำมั่ว จานใหญ่มากเพื่อนๆใหญ่มากจาน turkey ที่เขาอบไก่ตัวใหญ่ๆอ่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ โอ้ยกบน้ำลายไหลกบน้ำลายไหลแล้วกบมายั่วเพื่อนๆเดี๋ยวกบจะไปกินแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะสู้ๆไปด้วยกันกับกบนะคะสู้ๆกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆกินช้อนกินร้อนช้อนเรานะคะ ไม่ต้องไปช้อนกลางแล้วนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆกบรักเพื่อนๆทุกคนนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปจริงๆหิวแล้วส้มตำ มาใกล้ๆนะคะ ปลาหมึกนะคะ ใกล้ๆยั่วๆไปเลยนะคะเพื่อนๆยู บ้าไปแล้วโอเคบ๊ายบายจริงๆแล้วค่ะ